ต้องฝากอีกเหรอฮะทุกวันนี้เบลล่านี่พรีเซนเตอร์
ไม่ต้องฝากแล้วแม่
<chuckles>
หมดทั้งตัวแล้วนะฮะ
โอ้ยต้องฝากค่ะ <chuckles>
ยังมีได้อีกไหมเบลสำหรับพรีเซนเตอร์
มีบอกแล้วว่ามีมันได
ยังรับได้อยู่
กระแส้ปังขนาดนี้ยิ่งมีไหมเบล
โอ้ค่ะก็หวังว่าไม่แน่ใจยังไม่ได้คุยกับพี่พลอยเลยค่ะ
เห็นตัวเลขไฮนิวเมื่อคืนนะคะเรตติ้ง
เห็นแล้ว
ชื่นใจไหมคะ
คือไม่คาดคิดว่าจะขึ้นมาเร็วขนาดเนี้ยเพราะวันจันทร์ก็ยังเป็นเลข6อยู่ แล้วพออังคารปุ๊บ 7.1 เราก็คิดว่าแบบก็น่าจะเกาะประมาณเดิม แต่ว่าก็ขึ้นไป 7.6
ให้ความกดดันไปเยอะ
เออกระโดดเหมือน
เป้า
ไหม
กันเนาะ
หมายต่อไปก็ 8 9 10 แล้ว <chuckles>
อ่าจริงๆเบลคาดหวังไหมกับการภาค2ที่มันจะแบบว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีแล้วมากกว่าเดิมขนาดเนี้ยลูก
ไม่กล้าคาดหวังเลยค่ะ แต่ว่ารู้ว่าทำเต็มที่มากแล้วแบบพยายามทำให้ดีที่สุด เพราะว่าเสียหน้าไม่ได้ <chuckles> ภาคหนึ่งทำไว้ดี
เออ
ภาคสองก็ต้องทำให้ดีกว่าเดิมอีก
จริงๆ จริงๆก่อน on air มีกลัวอาถรรพ์ภาค2อะไรอย่างงี้ไหมหลายๆเรื่องเขาเป็นนะอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ได้กลัวอาถรรพ์เพราะรู้ว่าละครมีความดีงามอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าละครจะสามารถผลักดันไปได้ถึงจุดไหนค่ะ
จริงๆชื่นใจขนาดไหนเพราะว่าจากการะเกดหรือว่าพุทธานอะไรอย่างงี้ก็แบบว่าจับใจแม่ๆคนดูในตลอด
โอ้ก็ขอบคุณมากๆเลยตอนแรกก็ลุ้นมากเลยเพราะว่าตอนช่วงระหว่างเปลี่ยนผ่านเนาะระหว่างเรื่องราวของบุพเพแล้วจะมาถึงพรหมลิขิตเนี่ยก็เห็นแบบมัน
ค่ะ
drop ลงไปนิดนึงมีแบบคนพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอตอนนี้ก็รู้สึกใจชื้นขึ้นคนเริ่มรักพุดตานแล้วคนเริ่มเห็นแล้วว่าแบบพุดตานเป็นยังไงอะค่ะ
ชื่นใจละ อ่า จริงๆกระแสบุพเพแบบว่าเขาเรียกว่า fever กลับมาอีกครั้งเนี้ย
ค่ะ
พี่เบลคาดหวังไหมว่ามันจะกลับมาแบบเหมือนตอนภาคแรก
คือไม่ได้คิดว่าจะเหมือนภาคแรกแต่ว่าขอให้มีละกันเพราะว่าคือเบลรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเป็นความดีงามอะที่คนจะหันกลับมาใส่ชุดไทยกันและยิ่งใกล้ลอยกระทงแล้วด้วยอย่างเงี้ยเบลว่ามันเหมาะดีอะค่ะรวมถึงเรื่องของอาหารไทยอีกเรื่องของวัฒนธรรมไทยแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นในละครที่แบบจะมีพิธีจองเปรียงซึ่งก็น่าจะได้ไปออนใกล้ๆลอยกระทงเบลว่ามันก็น่าจะสามารถแบบดึงดูดเรื่องการท่องเที่ยวได้
อ่า อืม เออ อ่า อ่า
เบลปกติละครที่มันเป็น
เออสัก
EP 2อย่างเงี้ยมันเป็นตอน2เนี่ยไม่ค่อย success แต่พอพรหมพิศวาสกับ success ความรู้สึกเราเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ก็ดีใจค่ะ คืออย่างที่บอกว่าเราทำงานกันแบบเต็มที่มากๆเลย คือก็กะว่าให้ อย่างที่บอกคือเสียหน้าไม่ได้
เอาเดี๋ยวนะ
เออ <laughs> เสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เลยเหรอ
<chuckles> เออ แล้วก็ ใช่ เสียชื่อก็ไม่ได้ ก็ทำเต็มที่จริงๆอะค่ะ คือเราไม่รู้หรอกว่ามันจะออกมายังไง เพราะว่ามันอยู่นอกเหนือกับการควบคุมของเรา แต่ว่าเราแค่รู้ว่าเราทำเต็มที่แล้ว
เออ
แล้วก็พอออกมามันได้รับการตอบรับที่ดีก็ดีใจแล้ว
อย่างบุพเพทำไว้สูงสุดคือ18จุดกว่าเลย
อย่างคราวที่
อืม
อย่างเงี้ยเราแล้ว พรหมลิขิตอะค่ะ เรามองไหมว่าแบบจะไปแบบ
เบลว่ายุคนี้มันยากขึ้นกว่ายุคก่อน เพราะว่ามันมี
สตรีมมิ่ง
การดูสตรีมมิ่งหลายช่องทางมากยิ่งขึ้น
แล้วย้อนหลังอีกใช่ไหม
ย้อนหลังก็แบบดูย้อนหลังได้ทันทีเลยแล้วคนที่แบบไม่ทันดูสดอ่ะก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันฉะนั้นก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะไปแตะถึงจุดไหนขอแค่2หลักก็พอ
อืม อืม เออได้เท่านี้ก็ถือว่าเบลแบบนักแสดงอะไรเงี้ยชื่นใจแล้ว
โอ้อันนี้สุดๆแล้วแค่
เออ
เรตติ้งตอนหนึ่งมาก็คือแบบโอ้โหอันนี้คือแบบจบแล้วหลังจากนี้คือ
เออ
เออ
อะไรก็ได้แล้วค่ะแต่ว่าก็ยังต้องลุ้นอีกนานเพราะว่ามี26ตอน
เออ โอ้โหพี่เบลแต่เพราะกระแส fever ที่เราบอกอย่างเงี้ยอย่างภาคที่แล้วก็ทำมาเยอะอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยภาคนี้เห็นหลุดมาเยอะเหมือนกันหลายอย่างนะ
หลายสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
มีค่ะ
ที่คนพูดถึงกัน
มีค่ะ ก็คือเป็นความตั้งใจนั่นแหละว่าอยากจะสอดแทรกพวกเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับความเป็นไทยเข้าไปเยอะ เพราะว่าเรื่องเนี้ยไม่ได้ on air แค่ประเทศไทย on air ไปทั่วโลก
ค่ะ
ฉะนั้นก็คืออยากให้คนเห็นถึงแน่นอนอาหารไทยคือดังอันดับหนึ่งของ
เออ
จ้ะ
โลกอยู่แล้ว
เออ
ฉะนั้นเราก็ต้องใส่อาหารเข้าไปสิคะ
อืมเออ
เนี่ยก็พุตานก็คือทำอาหารเมนูต่างๆรวมถึงคุณหญิงอีก
อืม
อันนี้ก็จะเป็นแบบ
เออ
อ่า
ซอฟต์พาวเวอร์ที่เราอยากจะให้ต่างชาติได้เห็นกัน
อ่า
ส่วนความฟินความจิ้นของคุณพุตานกับคุณ
มีอะไร
ค่ะ
ท่านขุนนะคะจะได้เห็นตอนไหนว่าตอนนี้ตีกันอย่างเดียวเลย
ไม่นะเขาเริ่มแล้วเขาเริ่มมีแบบกลิ่นความรักเข้ามาแล้วค่ะก็ใกล้แล้ว
เออ เริ่มแล้ว ค่ะเออ
EP
พี่นา
ต่อไปเนี่ยแหละก็จะได้เห็นกันแล้วค่ะ
อืม
EP ล่าสุดนี้ปลาช่อนยังไงครับกลัวจริงไหมฮะ
แสดงว่า
กลัว
คิดเรื่องไงจริง
คือเบลอะเป็นปกติเราเป็นคนแบบจับของลื่นไม่ค่อย
ไม่ได
อ่
ได้ของส
้
า
ดไม่ได้ละ
ปลาไหลปลาช่อนอะไรอย่างงี้ไม่ได้ปลาดุก
คือจับอะไรไม่ได้เนื้อไก่อะไรยังจับไม่ได้เลยอันเนี้ยคือได้จับปลาที่เป็นแบบแล้วเขาหน้าตาเหมือนงูอะแล้วแบบมันก็จินตนาการอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอจับจริงๆอะมันเหมือนนึกออกปะคะคือคนกลัว
อ่าเออเออเออ
เยอะ
งูแล้วจับงูไม่ได้แล้วเบลอะก็คือเป็นแบบเนี้ยโอ
อ่า เออ้
แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า มันก็ต้องทำอะ <laughs>
เออ
ๆก็เรียกว่าเต็มที่
ก็แบบกั้นใจแล้วก็ทำ
อืม อย่างคราวที่แล้วพอละครมัน fever มากๆอีเวนต์ชุดไทยอีเวนต์เกี่ยวกับงานไทยๆอย่างเงี้ยเยอะรอบนี้คิวแน่นหรือยังคะ
ยังไม่แน่น
เออ <laughs> ยังได้เหรอ
ยังได้อีกเหรอ
ยังไม่แน่นเลย
เออ
แต่ก็เริ่มมี
จริง
มาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมพี่เบลมาจองแล้ว
ๆยังไม่ค่อยมีด้วยนะค่ะ
อ่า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 
หรอ
หรอ
ใช่
แล้วถ้าอย่างนี้มันจะกลับมาเป็นแบบคู่พี่โป๊ปออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศเดิมๆกลับมาอะไร
รายวันอีกไหมฮะ
โอ้ก็ต้องรอดูเพราะว่าไม่แน่ใจว่าพี่โป๊ปจะรับงานหรือเปล่า
แบบ
คือเบลอะรับแต่พี่โป๊ปอะไม่รู้
<laughs> แต่เบลว่ารับค่ะค่ะ
เออแต่ว่านางนพมาศมาได้เออ้
มาได ว่างพอดี
เออ
ถือว่าการที่เราตัดสินใจรับเล่นตัวละครหลายตัวเนี่ยที่เราบอกมันเหนื่อยมากๆเนี่ยก็คือถือว่าคุ้ม
คุ้มค่าแล้วคุ้มค่าแล้ว
อืม
อืม
จริงๆแต่เราก็ไม่ได้อยากจะวัดจากกระแสหรือเรตติ้งหรืออะไรสักเท่าไหร่แต่ว่าคือเหมือนเราทำผลงานออกมาให้ได้ดีที่สุดแล้วคนอ่ะชื่นชอบในผลงานอ่ะคือแบบมันโอเคแล้วอะค่ะเหมือนเราได้ตอบแทนคนดูอะไรบางอย่าง
อืม เออ อ่า
คำว่าเจ้าแม่เรตติ้งปังอะไรอย่างเงี้ยของช่องอะมันยิ่งใหญ่สำหรับเรายังไงบ้าง
เขา
เป็นนางเอกเบอร์แม่เหล็ก
เป็นแซวกันอ่ะโอ
เออ้เป็นนางเอกเบอร์แม่เหล็กของ
เรา
อ่า
ช่องอย่างเงี้ยพี่เบล
อืม มันไม่รู้อ่ะเบลก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราก็เต็มที่ในทุกโปรเจกต์ที่เราได้รับแหละมันไม่ใช่แบบเรตติ้งสูงแบบซะทุกเรื่อง
อ่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็คือได้อยู่ในโปรเจกต์ที่ดีแล้วก็เราก็ทำหน้าที่ส่วนของเราให้ดีที่สุดอ่ะค่ะ
เอาเปลี่ยนเรื่อง
เรื่องอื่นมีอะไรบ้างสุขภาพพี่เบล
ค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างทำงานเยอะสุขภาพเราเป็นไงบ้างคะ
ดีมาก <laughs> คือหลังจากที่ถ่ายพรหมลิขิตเบลก็คือพักงานแสดงเลยเพราะว่ามันแบบ
อืม
เออ
โอ้โห150คิวแล้วเล่นเป็นแบบสองสาม้ตัวอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
โอ เออ
ช่วงเนี้ยคือพักงานแสดงเดี๋ยวเริ่มอีกทีหนึ่งปีหน้าก็เลยแบบสุขภาพดีมาก
เออ
ช่วงนี้ก็แบบ
พักยาว
ค่ะ
จอยๆก่อน
แค่ไหนอะคะเบล
แล้วก็อะไรนะคะ
พักยาวแค่ไหนคะ
ก็อีกไม่นานหรอกค่ะ มีโปรเจกต์รออยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเขาก็คือเหมือนรอ
เออ
process ด้วยแล้วก็เริ่มปีหน้า
อืม
ก็ฝากงานกฐินไงงานกฐิน
อ่า
งานกฐินที่เป็นเจ้าภาพนะคะ ที่วัดกลางบางปลามาสุพรรณบุรีค่ะ
เออ
ก็เรียน
ประจำปีของเรา
เชิญทุกคนได้เลยนะคะ วันที่ 4 พฤศจิกาวันเสาร์ตั้งแต่ 8:30 เป็นต้นไปก็มาร่วมบุญกันได้นะคะปักหมุดได้ที่พระสุพรรณเจดีย์
เออ เอออันนี้คือจะไปสร้างอะไรคะพี่เบลหรือว่าแค่นำเงินไปถวาย
ก็คือเป็นแบบการบูรณะปฏิสังขรณ์ภายในวัดเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เบลอะลงมือไปเป็นแบบทำทุกอย่างด้วย
ทุกอย่าง
เออ
ตัวเองด้วยแบบหาโรงทานหา
เออ
อ๋อ
แขกมาอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าไปร่วมจัดการด้วยจริง ๆไปนั่ง
ประธาน
เออ
ประชุมด้วย
ได้สม
จะเห็นเบลล่าไปช่วยแบบว่าถือ
จริงๆ
เป็นแม่งานใหญ่อะไร
อิฐก่อปูนอะไรอย่างงี้ไหมคะ ไม่ขนาดนั้นเนาะ
พักก่อน
หนักไปหน่อย
ถือผ้าไตรค่ะ
อ่ะถือผ้าไตร
อ่าแต่ถือว่าเป็น
ถือผ้าไตร
เออ
ประธานโดยสมบูรณ์แบบ
ใช่ค่
เออ
ถือว่าเป็นงานใหญ่
ะ
เออ
ในปีนี้เลยไหมครับพี่
เป็นงานใหญ่มากๆ
เออ
เป็นงานใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำงานบุญมาค่ะ
เออ เออในชีวิตเลย
ใช่แล้ว
อ่า
เออ
ก็ฝากร้านด้วยแล้วกันนะคะ
ธุรกิจเออที่เปิดใหม่
ค่ะ โจ365 ค่ะ
อ่า
ก็ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนโฉมร้านใหม่
เออ
ก็เดี๋ยวจะได้เห็นกันวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
คือเพิ่งเปิดเพิ่งทำ
การ
เปิดไม่ใช่หรอ
ไปเปลี่ยนใหม่แล้วเหรอพี่เบล
เปลี่ยนโฉมแล้วค่ะ กลัวคนเบื่อจะได้มาถ่ายรูปกัน
เออ
อันนี้จะเป็นการ
อ่า
X กับศิลปินไทยชื่อน้องแม็กชา
เออ อ่
อ๋อ
ค่ะก็ถ้าคนที่รู้จักงานอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะรู้จักน้องเพราะว่าน้องกำลังมา
า ค่ะ
ก็สามารถแวะเวียนกันมาได้ที่โจ365วงเวียนใหญ่
เออ
อ๋อ
เออ
โอเค
เอาทุกอย่างเหมือนกันเนาะ ทำไมทำมันเยอะ
<laughs>
หลายธุรกิจเลย
ขนาดนี้พี่เบล
ได้หมดงานราษฎร์งานหลวง
เออ
เออ
ไม่เราโตแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบชื่อเสียงอะไรมันจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหนไงคะแล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่มีใครทำอาชีพเดียว
อ่าอ่า
อ่
แล้ว
อ่าต้องมีรายได้หลายทาง
า
ใช่ค่ะ
ต่อไปอาจจะเห็นเบลล่านั่งไลฟ์ขายอะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็อาจจะ
เออ
<laughs> แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
เออ
มีเล็งอะไรไว้บ้างไหมคะธุรกิจมีเล็งอะไรไว้อีกไหมอะไรที่เราสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อะไรนะ คือก็กำลังมีที่คุยคุยอยู่แต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟู้ดเนี่ยแหละค่ะ เกี่ยวกับอาหารค่ะ
อืม อืมอยากไปเป็นผู้จัดบ้างยังคะพี่เบล
โอ้ยบารมียังไม่ได้
อ่าสะสมก่อน
เออ
<laughs> สะสมก่อน
เหรอ แต่ก็แสดงว่าเราก็มีความคิดที่อยากจะไปอยู่เบื้องหลังไปทำอะไรบ้าง
คือความคิดจะเป็นเบื้องหลังอะมีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรแบบประมาณไหน
อ่า อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่เบ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ล